จะทำยังไงกันดี ตอนนี้คุณซอมบี้อยู่ข้างล่างฐานของพวกเราเต็มไปหมดเลย
แถมมี creeper อีกต่างหากอยู่กันอย่างเยอะ แล้วพวกเราจะออกไปจากที่นี่ยังไงอาหารก็ไม่ได้นำขึ้นมาด้วย
เพกพอจะนึกอะไรบางอย่างออกแล้วล่ะนะ
นึกอะไรบางอย่างได้อย่างนั้นเหรอ
เดี๋ยวพี่ฝนตามเพกลงไปทีหลัง เพกจะลงไปก่อน
ไปไหนอะ
เดี๋ยวก่อน หามุมลงก่อนนะ ถ้าลงตรงนี้ก็จะเจอพวกเขาเลย ถ้าอย่างนั้นแล้วก็พี่เอกจะลงจากด้านข้างดีกว่า แล้วก็วิ่งไปข้างหน้า
แล้วจะลงไปยังไงอันตรายมากเลยนะ
ไม่ต้องห่วงเลย พี่เอกเตรียมแผนสำรองมาแล้ว เพราะว่าพี่เอกมีกระป๋องน้ำ
กระป๋องน้ำเหรอถ้าอย่างนั้นแบบนี้ก็ทำลิฟต์น้ำได้ใช่หรือเปล่า
ใช่แล้ว ใช่แล้ว พี่เอกจะทำลิฟต์น้ำแล้วลงไป จากนั้นพี่เอกจะพาพวกเขาทั้งหมดเนี่ยวิ่งหนีออกไปข้างหน้าก่อนพี่ฝน
แต่ว่าจะต้องระวังตัวให้ดีนะ
ไม่ต้องห่วงเลย วันนี้พวกเราจะทำกับดัก
เดี๋ยวก่อนนี่ก้อนหินแล้วก็ไม้นี่นะ
ใช่ เดี๋ยวพอพี่เอกลงไปได้นะ พี่ฝนก็รีบนำก้อนหินกับไม้ไปวางเป็นแนวเส้นตรงเลยนะ
ทำเป็นกำแพงอย่างนั้นเหรอ
คล้ายๆกำแพงแต่ไม่ต้องตั้งขึ้นให้สูงมาก วางแค่บล็อกเดียวพอ
กำแพงหนึ่งบล็อกจะพอได้ยังไงกันน่ะ
ไม่ต้องห่วงเลย พี่เอกมีวิธีแล้ว มาทางนี้เลยคุณ โอ้โห เดี๋ยวก่อน มากันเยอะเกินไปแล้ว
แบบนี้ดูท่าน่าจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่ถ้าเราสร้างตอนนี้มีหวังกำแพงพังแน่นอน
ใช่แล้ว ตอนนี้ยังสร้างไม่ได้พี่ฝน จะต้องพา เดี๋ยวก่อนนะ คุณซอมบี้เหลือแค่คนเดียวเอง
จะต้องพาเขาออกไปก่อนนะ
ใช่แล้ว ที่สำคัญคือ creeper ต่างหาก เอาแย่แล้วพี่เอกติดไฟ
creeper อย่างเยอะ
แย่แล้ว แย่แล้ว แย่แล้ว
มาจากไหนกันเยอะแยะเต็มไปหมดเลย
เข้ามาตอนกลางคืนแล้วก็มากันเยอะมากเลย
ใช่มากันเยอะเกินไปแบบนี้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่
ไม่ต้องห่วง เดี๋ยวเพกจะพาคุณ creeper ออกมาเอง
พาไปไหนอ่ะ
พาออกมาไกลๆก่อนมาแถวนี้ นี่ต้องพาออกมาไกลๆจากบ้านของเราก่อน
จริงด้วย
แย่แล้วแบบนี้วิ่งหลบไม่ทันแน่เลยนะ
รีบออกไปจากบ้านก่อนแล้วค่ะ
แย่แล้ว ตอนนี้พลังงานเหลือหัวใจแค่ดวงเดียว
กินขนมเค้กก่อน
ขนมเค้กอะเดี๋ยวก่อน วางไม่ได้นะสิ
แครอทมีหรือเปล่า
เดี๋ยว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 พาคุณ creeper ออกไปก่อนนะ
ถ้าอย่างนั้นกลับมาที่บ้านก่อนก็ได้เดี๋ยวพี่ฝนจัดการให้เอง
จัดการยังไง ระวัง รอดไปที
นี่ไงมาแล้วฝั่งนี้ก็มีอย่างเยอะเลยนะ
ถ้าอย่างนั้นแล้วก็ต้องกินขนมเค้กก่อนแล้ว เรียบร้อย
พลังงานเพิ่มขึ้นหรือยัง
พลังงานเพิ่มขึ้นแล้ว ต้องจัดการคุณ creeper แถวนี้ก่อน
ทำไมเข้ามากันอย่างเยอะเลยเข้ามาบุกบ้านเราทำไมหรือว่าที่นี่จะมีแค่บ้านเราแค่หลังเดียวหรือเปล่า
ก็เป็นไปได้ทำไมมีทั้งข้างหน้าข้างหลังเลยที่เขามาจากไหนกันอีกเต็มไปหมดเลยพี่ฝน
เข้ามาจากในป่า
เข้ามาจากในป่าตอนเช้าด้วยงั้นเหรอ
ใช่ก็อาจจะมาซื้อขนมเค้กก็ได้นะ
ไม่น่าซื้อขนมเค้กนะสไตล์นี้ รีบหลบกันก่อน
นี่ไง มาแล้ว creeper เข้ามาแล้ว
แย่แล้วเหลือหัวใจครึ่งดวง
ถ้าอย่างนั้นรีบหนีออกไปก่อนเดี๋ยวพี่ฝนจัดการเอง
พี่ฝนจะจัดการคนเดียวไหวเหรอ
นี่ไงจัดการแล้วเรียบร้อย ปลอดภัยแล้วพวกเรา
เกือบไปแล้ว
บ้านปลอดภัยแล้ว
นี่เลยพี่ฝนสิ่งที่พี่เอกจะทำขึ้นมาเนี่ยคือกำแพงป้องกัน monster
กำแพงป้องกัน monster กำแพงปกป้องบ้านเหรอ
ใช่ถ้าเป็นกำแพงปกติแล้วเนี่ยไม่สามารถทำได้แต่พอดีเราอยู่ในทุ่งน้ำแข็งไง
น้ำแข็งหมายความว่าไงอ่ะ
ถ้าเราอยู่ในทุ่งน้ำแข็งเนี่ยอย่าลืมนะว่าน้ำแข็งเนี่ยข้างล่างก็จะเป็นน้ำใช่ไหม
จริงด้วยน้ำแข็งจะละลายแต่ว่าน้ำแข็งจะละลายได้ยังไงอ่ะ
เราจะต้องมีเทียนปักอยู่บนกำแพง
จริงด้วยลืมไปซะสนิทถ้าอย่างนั้นกำแพงที่เรากำลังจะสร้างก็จะสามารถปกป้องบ้านของเราได้แล้ว
ใช่แล้วและที่สำคัญนะกำแพงที่เราจะสร้างจะต้องเป็นกำแพงพวกไม้ก้อนหินหรือก้อนดินก็ได้นะ
ถ้าอย่างนั้นเรื่องนี้ไม่ใช่ปัญหาพี่ฝนมีไม้เยอะเดี๋ยวจะจัดการวางกำแพงไปเลย
นั่นแหละพี่ฝนวางตรงๆไปอย่างเดียวเลยให้เป็นแนวตรงอย่างเดียวเลยนะ
นี่ไงวางกำแพงลงไปแล้วเราจะต้องทำงานแข่งกับเวลาเพราะว่าถ้าเป็นตอนกลางคืนเขาอาจจะมาใหม่นะ
มีเวลาอยู่แค่ไม่ถึงห้านาทีถ้าอย่างนั้นแล้วก็พี่จะตัดต้นไม้แล้วก็นำต้นไม้เนี่ยไปเผาเป็นถ่านแล้วก็มาทำเป็นคบเพลิง
จริงด้วยตอนนี้แร่ถ่านไม่ค่อยมีนี่นา
เราไม่ได้ออกขุดแร่เลยต่างหาก
ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวเราจะต้องปลูกต้นไม้ทดแทนใหม่กำแพงฝั่งนี้เท่านี้เพียงพอหรือเปล่า
น่าจะพอจะต้องครอบคลุมส่วนที่เราใช้งานทั้งหมดพี่ฝน
นี่ไงวางลงไปแล้วพี่ฝนพอจะมีมีเทียนแล้วก็คบเพลิงอยู่บ้างอะนะเดี๋ยววางลงไปก่อนก็แล้วกัน
พี่ฝนจะต้องปักคบเพลิงลงไปทุกบล็อกเลยนะ
ได้เลยไม่ใช่ปัญหาแต่ว่าคบไฟอาจจะไม่พอ
ไม่ต้องห่วงเรื่องนั้นเพราะว่าพี่เอกเนี่ยกำลังจะมาเผาถ่านแล้วก็ไปทำคบเพลิงให้ไงล่ะ
จริงด้วยเรามีไม้เยอะนี่นาถ้าเราปลูกทดแทนลงไปเดี๋ยวต้นไม้เขาก็จะงอกใหม่นำกลับมาใช้งานได้
และที่สำคัญพี่เอกมีลาวาอยู่ด้วยมีเป็นกระป๋องกระป๋องเลยนะ
เพียงพอแล้วหรือยังอ่ะ
หมดแล้วเหรอ
ใช่หมดแล้วเทียนหมดแล้ว
ไม่เป็นไรเดี๋ยวทำเพิ่มได้นี่อาหาร
มันฝรั่ง
มันฝรั่งอบกินไปก่อนแล้วกันนะ
ขอบใจมากเลยนะ
เดี๋ยวก่อนในบ้านตอนนี้อ๋อลืมไปย้ายของออกไปหมดแล้วนี่นา
ใช่ย้ายของออกไปหมดแล้ว
อืมจะทำยังไงดีล่ะเนี่ย งั้นต้องตัดต้นไม้แล้วล่ะพี่ฝน
ต้นไม้อยู่ข้างหน้าบ้านก็มีเหมือนกันนะ
งั้นตัดต้นไม้ข้างหน้าบ้านไปก่อน แล้วเดี๋ยวค่อยปลูกขึ้นมาใหม่
นี่ไงพี่ฝนปลูกต้นไม้ทดแทนขึ้นมาใหม่แล้ว อีกประมาณหนึ่งวันเขาก็จะงอก
ได้เลย ตอนนี้เพจจะตัดต้นไม้ที่อยู่หน้าร้านขนมเค้กไปก่อน
ตัดออกไปได้เลย เดี๋ยวปลูกใหม่
เดี๋ยวปลูกใหม่ พอตัดออกไปหนึ่งต้นเนี่ย ก็จะมีต้นไม้ที่เป็นต้นอ่อนตกลงมาประมาณ สองถึงสาม ต้นด้วยนะ
ใช่ เป็นเมล็ดพันธุ์เราสามารถปลูกได้
ดีจังเลยนะใน Minecraft เนี่ย ไม่มีอุปกรณ์อะไรอยู่ในนี้เลย ทำไงดี
ตอนนี้สิ่งสำคัญที่สุดเราจะต้องมีเทียนเพื่อปักลงไปบนกำแพงบ้านเรา
มีเวลาเหลืออีกไม่ถึงสองนาที ที่พี่เอกจะสร้างเทียนขึ้นมาเนี่ย
ทำงานแข่งกับเวลา
ต้องรีบทำเทียนขึ้นมาแล้ว เดี๋ยวพี่เอกจะปักฝั่งนี้ก่อน เพราะฝั่งนี้ยังไม่มีเลย
ได้เลยได้เลย
ตรงนี้โดน creeper ระเบิดไป แต่ไม่ต้องห่วง เพราะว่า เดี๋ยวน้ำแข็งเขาก็จะขึ้นมาเต็มเอง
น้ำแข็งจะกลายเป็นพื้นให้เราสามารถเดินได้
ถูกต้องเลย แต่ว่าภายในบ้านเนี่ย ครั้งหน้าเนี่ยพี่เอกจะต้องทำการวางแผ่นพื้นลงไปให้เต็ม
เพราะว่าอะไรอย่างนั้นเหรอ
เพราะว่าถ้ามันละลายไปหมดเนี่ย เราจะเดินไม่ได้พี่ฝน
จริงด้วย ฝั่งนี้พื้นได้รับความเสียหายอย่างเยอะเลย บางทีถ้าเราออกมาตอนกลางคืนอาจจะตกลงไปนะ
ใช่แล้ว สิ่งที่พี่เอกต้องการก็คือทำให้น้ำแข็งละลาย เกิดเป็นช่องว่างของน้ำนี่ไง
นี่ไง น้ำแข็งละลาย เหมือนกับที่พี่เอกบอกเลย
พอน้ำแข็งละลายเกิดเป็นช่องว่างของน้ำ ด้วยระยะห่างประมาณสองบล็อกแบบนี้ จะทำให้ monster ไม่สามารถเดินผ่านเข้ามาได้
จริงด้วย ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวพี่ฝนช่วยวางเทียนก็แล้วกัน ตอนนี้วางบล็อกไม้ลงไปแล้ว
ได้เลยพี่ฝน ตรงนี้เราไม่จำเป็นที่จะต้องมาอุดรอยนะ ปล่อยไว้ก่อนได้เลยเนี่ย นี่ แล้วก็วางเทียนลงไป ต้องวางแบบนี้ไปก่อน
เร็วเข้า ใกล้จะตอนกลางคืนแล้วนะ
เหลือเวลาอีกไม่ถึงสามสิบวินาที พี่เอกจะต้องทำการเร่งมือในการวางเทียนแล้ว
ใช่ วางเทียนลงไปก่อน
เหมือนกับว่าเทียนจะไม่พอ
ไม่พอเหรอ
เราวางไปเป็นร้อยบล็อกเลยนี่พี่ฝน
ทำยังไงดีละทีเนี้ย
เดี๋ยวก่อนนะ พี่เอกเผาถ่านไว้ในนี้เพิ่ม น่าจะพอมีถ่านเหลืออยู่ จะพอไหมนะ
เมื่อกี้พี่ฝนก็เผาถ่านออกไปเหมือนกันนะ
ยังไม่พอเลยใช่เปล่า
ไม่พอ
ได้อีกห้า ห้าคูณสี่ได้ยี่สิบ ได้ยี่สิบต้น งั้นกระจายถ่านก่อนแล้วกัน
วางลงไปก่อนได้หรือเปล่า
นี่วางแบบ สองสาม บล็อกวางหนึ่งครั้งก่อน นี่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 พอได้ พอได้ พอได้
วางได้แล้วใช่หรือเปล่า
ใช่แล้ว แล้วจากนั้นค่อยๆเติมเข้าไปทีละหนึ่งบล็อก
แย่แล้วตอนนี้ตอนกลางคืนแล้วนี่นา
ตอนกลางคืนแล้วแต่เขายังไม่เกิดไม่เป็นไรพี่ฝนเขาจะมาตอนที่มืดกว่านี้
เขามาแล้วต่างหาก
ไหนยังไม่เห็นเลย
บนท้องฟ้าไง
บนท้องฟ้าเหรอ
ใช่มาบนท้องฟ้า
ไหนบนท้องฟ้า
นั่นไง
เขาอยู่ไกลไม่เป็นไรหรอก
บนท้องฟ้าต่างหากเขากำลังบินมา
นั่นแฟนทอมไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรที่ไหนเราจะต้องหาทางหลบเข้าบ้านก่อนดีกว่า
แต่ว่าบ้านเราสว่างขนาดนี้เขาไม่บินเข้ามาหรอกพี่ฝน
นี่ไงตอนนี้พี่ฝนมีเทียนพอดีเลยงั้นปักไปก่อนแถวนี้ดีกว่า
ได้เลยเดี๋ยวปักเทียนให้ครบแล้วก็ ฝั่งนี้ก็ปักด้วยดีกว่า
นั่นไงเข้ามาแล้ว
ไม่ต้องห่วงไม่ต้องห่วงรีบปักก่อนนี่
ระวังนะ
ต่อไปฝั่งเนี้ยเราจะต้องปูพื้น ไม่ด้วยก้อนดินก็ด้วยบล็อกไม้นะพี่ฝน
วางไว้ที่พื้นได้ยังไงน้ำแข็งละลายหมด
ลืมไปเลยว่าน้ำแข็งจะละลาย
เขามาแล้ว
เดี๋ยวก่อน ถ้าเขามาแบบนี้ เราจะต้องทำการทดลองดู
เขามาแล้วนะ
ทดลองดูว่ากำแพงที่นี่ จะใช้ได้จริงหรือเปล่า แต่ตรงนี้มืดมากจริงๆนะเนี่ย
ใช่ เดี๋ยวซ่อมพื้นบ้านก่อน
คราวหน้าเปลี่ยนเป็นบล็อกไม้ให้หมดเลยดีกว่า ถ้าเป็นบล็อกไม้ทั้งหมดแล้วก็เขาก็ขึ้นมาไม่ได้แล้วล่ะ
เขาบินมาแล้วนั่นไงข้างหน้า
แฟนทอมไม่ใช่ปัญหาเขาไม่มาในที่สว่างหรอกพี่ฝน
จริงเหรอ
เดี๋ยวก่อนนะ เริ่มมากันแล้วเนี่ยโอ้โห
จริงด้วยนั่นไงมาจากไหนกันเต็มไปหมดเลย
เข้ามาเยอะกว่าเดิมอีกนะเนี่ย
ทำไงดี
ทำยังไงกันดีล่ะ ถ้าอย่างนั้นดีเลยพี่ฝนอยู่ในนี้นะ
จะไปไหน
พี่เอกจะออกไปทดลองดูว่ากับดักของพวกเราได้ผลหรือเปล่า
จะไปไหนออกไปข้างนอกไม่ได้นะ
ทางนี้เลย
แย่แล้วพี่เอกวิ่งกลับเข้ามาในบ้านเร็วเข้า
ไม่ต้องห่วงเรากระโดดได้เกินสองบล็อก
มาเร็วเข้ากลับเข้ามาในบ้านเข้ามากันเต็มไปหมดเลย
นั่นไงเข้ามาแล้วพี่ฝน
ใช่เข้ามากันเต็มไปหมดเลย
เขาผ่านมาไม่ได้เห็นหรือเปล่า
จริงด้วยเขาผ่านกำแพงปกป้องบ้านของเรามาไม่ได้
แล้วที่สำคัญตอนเนี้ยเขากำลังลงไปอยู่ข้างล่าง เดี๋ยวก่อนนะ เขากลายร่างงั้นเหรอ
เขากลายร่าง
ใช่ พี่ฝนกลับมา
นี่ไง creeper ก็มาเหมือนกันนะ
ไม่ต้องพามาเยอะขนาดนั้นก็ได้ระวัง
แบบนี้ดูท่าทางน่าจะไม่ค่อยดีถ้าเราไม่มีกำแพงแล้วก็บ้านของเราอาจจะได้รับความเสียหายนะ
เห็นเปล่าเขากระโดดขึ้นมาบนบล็อกนี้ไม่ได้
จริงด้วย
สบายแล้วพวกเราปลอดภัยแล้วเนี่ย
ใช่พวกเราปลอดภัยแล้ว
แบบนี้ดีจังเลยนะ
มีกำแพงปกป้องบ้านของเรา
เอ๊ะ แย่แล้วแฟนทอมพี่ฝน
เห็นไหมบอกแล้วเขาบินมา
เขาบินมาจริงๆด้วย
ใช่เขาบินมาทำยังไงดีล่ะทีเนี้ย
ถ้าเป็นแฟนทอมเราต้องไปนอนก่อนเพราะเราไม่ได้นอนหลายคืนเขาก็จะมาหาเรา
ถ้าอย่างนั้นตอนนี้ เราจะต้องรีบหลบเข้าไปในบ้านก่อนแล้ว
ใช่แล้วต้องหลบเข้าไปในบ้านก่อนพี่ฝน
เขาบินขึ้นไปสูงมากเลย
เขาบินไปสูงอยู่แล้วระวังนะ
นี่ไงเขาอยู่ตรงนี้
ถ้าเรามีปุ๊กปิ๊กอยู่ด้วยแล้วก็ป่านนี้เราไม่ต้องกลัวใครแล้ว
จริงเหรอ
จริง
ถ้ามีปุ๊กปิ๊กอยู่เขาจะไม่มาใช่เปล่า
ถ้ามีปุ๊กปิ๊กอยู่ทั้งแฟนทอมแล้วก็ครีปเปอร์นี่จะไม่กล้าเข้าใกล้พวกเราเลย
ถ้าอย่างนั้นตัดสินใจแล้ว
หนีเข้าบ้านก่อน
ใช่หนีเข้าไปในบ้านก่อน
เขาตามพี่เอกมาเปิดประตูแล้วอ้าวเช้าพอดี
เขาออกไปไหนแล้ว
นั่นไงเขาไปแล้ว
จริงด้วยเขาบินหนีไปแล้ว
เดี๋ยวก่อนนะพี่ฝนนี่กับดักอีกแบบหนึ่งก็ทำงาน เรือ
เรืออย่างนั้นเหรอ
เรือคือกับดักที่เราไม่ได้ตั้งใจ เห็นเปล่าคุณซอมบี้เขาวิ่งมาที่เรือแล้วเขาก็นั่งติดไว้ในเรือน่ะ เดี๋ยวก่อนนะข้างล่างนั่นซอมบี้เขากลายร่างพี่ฝน
เขากลายเป็นนางเงือก
ไม่ใช่นางเงือกแต่เขากลายเป็นซอมบี้ทะเล
ซอมบี้ทะเลเหรอ
ใช่เขากลายเป็นซอมบี้ทะเลแล้วเขาก็ไม่ขึ้นมารบกวนพวกเราแล้วเห็นเปล่า
ถ้าอย่างนั้นตอนนี้บ้านของพวกเราก็ปลอดภัย
ใช่แล้วปลอดภัยเพราะเรามีกำแพงเนี่ยมาคอยปกป้องบ้านของเราเอาไว้ยังไงล่ะ
จริงด้วยถ้าอย่างนั้นเพื่อนๆที่ชื่นชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะจ๊ะ
วันนี้พวกเราสองคนต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ
รักทุกคนนะจ๊ะ
บุยบุย
บ๊ายบาย